ครับก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผู้ชมผู้ผู้ฟังเออ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะฮะ จะมี บอสประจำวันเนาะ อ่า วันนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะ ไอ ชุดเกราะ เนี่ย แล้วก็แส้ของมัน แส้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ลูกตุ้ม <laughs> ลูกตุ้มที่มัน นั่นน่ะ เออ ช่างช่างมันเถอะ เออ เดี๋ยวไปดูใน
A good day to battle.
เกมแล้วกันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้ผมก็จะเป็น วันนี้ผมก็จะถือไปก็จะเป็นโล่ ไม่ใช่โล่ดิ ค้อนกับคาถาเวทเนาะ เพราะว่า มันจำเป็นฮะ ค้อนมันจำเป็นสำหรับด่านนี้ เพราะมันจะ อ่า เวลาไว้ มันจะมี skill หนึ่งของบอสอะที่มันจะ เรียกว่าอะไรวะ ขว้างเหรอ ขว้างก็ไม่เชิงเหมือน ทุบ ทุบลง ลงกับพื้นแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ อ่า เอฟเฟกต์ skill ค้อนกระจายไปรอบๆฮะ มันเหมือนลูก ลูกเหล็กอะลูก ลูกอะไรบอกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะ โอเค หมั่นไส้ เจอจะไรหมั่นไส้ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ฮะ frame rate ตกมาก เอ้ย ถ้า lag ก็ขออภัยด้วยนะครับ frame rate ตกมาก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่เซิร์ฟหรือว่าเป็นที่คอมผม อือดูด ดูด จะไปไหนฮะ นี่แน่ นี่ โห ปึ๊บ อ่า ไปอีก อ่า มีคน ultimate ใส่ละฮะ อ่า โอเค แล้วก็ เดี๋ยวรอให้มัน อ่า เกาะทองก่อนเนาะ เกาะทองละ นี่ เนี่ยฮะ คือเราต้องใช้ เฮ้ย เอาไง เอาไงฮะ เข้าไปชาร์จ แล้วก็ตบตบ แล้วก็ตบ นี่ขัดได้ขัดได้ ชาร์จ เออ โอเค มาฮะ แล้วก็ใช้ skill เวทของเรายัดเข้าไป โอเค จบ ตาแรกจบไปแล้วฮะ ก็หลักๆ skill ที่เห็นนะ ที่เห็นก็จะมี มันจะมีอีก skill หนึ่งที่ไม่ได้ใช้เมื่อกี้อ่ะ เป็น skill มันเหวี่ยงค้อนมาแล้วก็ทุบลงพื้นแล้วแบบ อ่า damage ที่ลงพื้นมันกว้างมากอ่ะ กว้างแบบระยะห่างกันกับไอตัวผมกับเนี่ย ตัวผมกับเนี่ย หรือว่าประมาณเนี่ย โดนหมดอ่ะ คือมันกว้าง กว้างมาก แต่มันยังไม่ทันได้ใช้ไงเมื่อกี้ มันตายก่อน <laughs> ก็มาอีกตาหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราปกติเราจะลงเราก็ลง อ่า บอสหนึ่งสองรอบเนาะ มันจะได้เห็นอะไรแบบเพิ่มมากขึ้น โอเค มาฮะ มันไม่มีอะไรมากมายสำหรับเกมนี้นะ เท่าที่ดูมา มันก็มีบอสประจำวันทุกวันน่ะ มันก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้อะไรอะ ส่วนมากก็จะเป็น พี วี พี ชิงธง แล้วก็ พี วี พี ทีม Deathmatch อะไรประมาณนี้มากกว่านะ สำหรับเกม เกมนี้ แล้วก็เหมือนเกมแฟชั่น อ่า แต่งตัว หาเงินไม่ยาก ไม่ยากเลยฮะ ขนาดผมเล่นเกมนี้มาผมไม่เคยเติมเลยนะ ผมก็ยังเนี่ย ยังมีชุดใส่เนี่ยอุ้ย ทำไมเฟรมชอบตก frame rate ชอบตกอะ ตั้งแต่อัปเดตมาเมื่อวานคือ frame rate ตกมาก คือนี่ วันนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นคาถาเวทนะฮะ นี่ตันตันตันเข้าไป เรียกว่ากระโดดเตะ มันชอบกระโดดเตะฮะ นี่แล้วก็ตันตันเอกบอสบ้าอะไรแม่งตัวตัวใหญ่ใหญ่แต่กระโดดเตะไม่อย่างแรงสงสัยแรงสปริงดี <laughs> นี่ โอ้โห damage สุดท้าย สองหมื่น บ้าไปแล้ว นี่มี ulti มาทับเมื่อกี้ อ่า จัดไป คือไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมเอาค้อนมามันจะมี skill โล่กับ อ่า skill ulti ที่เป็นชุบอะฮะ ผมก็เลยเอามาใช้ เพราะว่าด้านนี้คน อ่า อะไรวะ ทีมงานเราชอบตาย dungeon นี้ ไม่ใช่ dungeon นี้ เออ เนท dungeon นี้ละกัน เรียก dungeon เนาะ dungeon นี้คนทีม ทีมเราอะ ปาร์ตี้เราอะชอบตายกันเยอะ มัน มันมี skill ชิ่งของบอสอะ กระโดดเตะเมื่อกี้อะ มันสามารถเลี้ยวได้ด้วยนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่แบบ เฮ้ย อยู่ดีๆแบบกระโดดมาปุ๊บ พอเราหลบได้มันก็หลบได้อย่างเงี้ย คือถ้าเราหลบแล้วมันยังโดดไม่สุดมันเลี้ยวได้เลยนะ เออ ขายของตั้งแต่เมื่อวานยังขายไม่ออกอะ คิดดูละกัน มันก็มีนะ อย่างชุดนักเรียนเงี้ย เมื่อก่อนผมก็ซื้อใส่ อ่า ก็มีชุดเมด เมดท่อนบน อ่า ดูดู สวยนะ <coughs> โอ้ย มีชุดทหาร เกียรติยศ เมื่อก่อนผมก็ซื้อใส่ สีดำนี่แหละ คือมันย้อมสีไง จริงๆมันเป็นสีแดง อ่า แล้วก็ อ่า นี่จะเป็น เนี่ยฮะ แบบ เมื่อกี้มันเป็นกระโปรง อันนี้มันเป็นแบบขายาว อ่า เมื่อก่อนผมชอบอันนี้นะ ผมอยากซื้อนี้ใส่ แต่ไม่มีตังค์ไงเมื่อก่อน ดูราคาอะ เมื่อก่อน แพงยังไงก็ยังแพงอย่างนั้นน่ะ ไม่เคยลด เคยลดอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น เนี่ย แต่ผม ผมไม่ซื้ออะ ผมขี้เกียจละ <laughs> ไม่อยากได้ก็ไม่อยากได้ แล้วก็นี่ฮะ กำลังตั้งเป้าว่าจะซื้อตัวนี้อยู่ ไม่ สวย ดูหน้าอกเลย ซูม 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 นี่ น่ารัก อีกกี่วันเนี่ย เธอจะเป็นสาวแล้วเนี่ย เดี๋ยว กี่วันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกห้าวันเนาะ เขาจะเป็นสาวแล้ว มันมีกิจกรรมของเขาจะให้ อ่า บัตรเปลี่ยนรูปร่างมา ซึ่งเราสามารถเอาไปเปลี่ยนรูปร่างของตัวละครเราได้ฮะ แล้วก็ผมจะทำให้ตัวนี้ เธอได้เป็นสาวเต็มตัวสักที <laughs> หลังจากโลลิมานาน จะเรียกว่าโลลิไหมมันก็ ก็ไม่เชิงโลลินะ แต่ว่า ก็ ก็เหมือนเด็กอะเด็กน่ารัก น่ารักดี <laughs> ชมตัวละครตัวเองเนาะ เออ นู่นนู่นก็โลลินะ มาโอเค เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามกันด้วย อ่า พาคนพาเพื่อนมาดูเยอะๆก็ได้ครับ <laughs> จะได้มีกำลังกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอะสำหรับเกมนี้มัน ไม่มีอะไรอะจะให้ไป พี วี พี ผมก็ไม่เก่งนะ จะให้ไปเป็นไก่ ให้คนอื่นตบผมผมก็ไม่ชอบ <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนละกันนะว่าผมคิดว่าจะไปลองฝึกอ่า พี วี พี สักหน่อย แต่ก็ ยังไม่มีเวลาฮะ ส่วนมากก็ พอลงดันเสร็จลงอะไรเสร็จ ผมก็ไปเลยอะ่ะ ไม่ได้เก็บอะไรต่อเลย นี่ก็จะเป็นเน็ต ดันเจียนเล็กเนาะ คาม่าเลเวลหนึ่งถึงสองอ่า อันนี้ ใหญ่เลเวลสามถึงห้า เมื่อก่อนอันนี้มันเอาออกนะ มันไส้เอาออกบ้าบออะไร เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ฟันดี้ไม่ใช่ฟันดี้ดิ <laughs> บ๊ายบาย